พักก่อนดีกว่า
เรียกไปตามลักษณะ
ดีไหมคะ
เดี๋ยวเออเดี๋ยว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 ไหนๆก็พูดถึงเรื่องป้ายมีอีกป้ายหนึ่งนะครับ
อ้าว มีอีกเหรอ?
นอกจากป้ายผู้สมัครนะฮะ
อา
คุณจิ๋มใช่ไหม
ค่ะ คุณวาริน
เออเออคุณจิ๋มหอมสุดแล้วเนี่ยนะครับ
<chuckles> ค่ะ
มีป้ายหลวงพ่อฮะ
หือ
อ่าป้ายหลวงพ่อ
ป้ายหยังน้อ
หลวงพ่อก็ขึ้นป้ายครับอ่ะเดี๋ยวอ่านป้ายหลวงพ่อหลวงพ่อลงสมัครนายกอบตกับเขาด้วยหรือเปล่าเนี่ย
อุ๊ย เฮ้ย ได้เหรอคะ?
ทำไมป้ายเหมือนอย่างนี้
มันไม่น่าได้
แล้วดูใกล้ๆกับป้ายผู้สมัครด้วย
เออ
นี่ป้ายผู้สมัครแต่ว่าป้ายนี้ครับ นี่
เออ อา ยังไงคะหลวงพ่อขา
นี่
เออ
ปรากฏว่าป้ายหลวงพ่อก็มาอย่างนี้เหมือนกันแต่ว่าเลขสิบนะไม่ใช่เบอร์สิบนะครับ มันคือวันพุธที่สิบพฤศจิกายนปีหกสี่
อ๋อ อ๋อ
โปรดเลือก
ฮะ
ทอดกฐินวัดป่าแสนกลาง
<laughs>
<laughs> แม่หลวงพ่อก็เข้าเข้าบรรยากาศจริงๆโปรดเลือกทอดกฐินวัดป่าแสนกลาง
อืม
นะสิบพฤศจิกายนนะฮะ แถมมีคำว่าโปรดให้โอกาสอาตมา
<laughs>
นะ พระสังจันทวังโสได้สร้างศาลาให้แล้วเสร็จว่าอย่างนั้น
ค่ะ อ๋อ
แม่ผู้สื่อข่าวก็เลยไปพบหลวงพ่อ นะฮะสอบถามเพราะว่าไอเดียการเขียนป้ายหลวงพ่อเนี่ย โอ้โหเรียกว่าบรรเจิดเหลือเกินนะครับท่านก็ให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวของเรานะฮะ บอกว่าป้ายประชาสัมพันธ์งานทอดกฐินของวัดเนี่ยเป็นพระลูกวัดออกแบบ
อืม
หวังใจญาติโยมเข้าวัดทำบุญตอนนี้ก็มีญาติโยม นะครับ เอ่อเข้าวัดลดลงอ่ะนะเพราะว่ามันเป็นโควิดไง
อื
ติดช่วงโควิดนี่ละ
ม
พระลูกวัดก็เลยคิดทำป้ายขึ้นมานะฮะเชิญชวน เออก็ใช้งบประมาณสองร้อยบาทว่าอย่างนั้นนะเขียนป้ายเนี่ยนะครับอืม
อืม
ส่วนพระลูกวัดที่เป็นผู้ออกแบบป้ายคือพระสมวงศ์ท่านก็บอกว่า ทาง รักษาการเจ้าวาดเนี่ยมีแนวความคิดจะสร้างศาลาใหม่ ก็เลยคิดจัดทำกฐินขึ้นมาอาตมาก็คิดทำป้ายพอดีอยู่ระหว่างการหาเสียงอาตมาก็เลยคิดว่าก็หาทางทำป้ายแปลกๆดูหน่อยให้มันสะดุดตาของญาติโยมนะครับ
อืม ค่ะ
โดยการทำป้ายคล้ายๆกับป้ายหาเสียงแต่ยืนยันว่าไม่เกี่ยวกับการเมืองนะ แต่ว่าอยากให้สะดุดตาประชาชนญาติโยมเท่านั้นเอง
อืม อ๋อ
แต่พอไปตั้งอยู่ใกล้ๆ ใกล้ๆป้ายผู้หาเสียงมันกลายเป็นว่าญาติโยมบอกหลวงพ่อลงสมัครกับเขาด้วยเหรออืมเป็นอย่างนั้นไป
<laughs> เออ ค่ะ
อ่ะฟังดูฮะ
เลือกตั้งน่ะคืออยากให้โยมอ่ะไทยสายบุญให้สนใจนะสนใจเออช่วงเลือกตั้งอย่างนี้เราไม่ใช่แอบแฝงเอง คนใดคนหนึ่งนะเราจะให้การสนใจเรื่องทางนี้มันแปลกๆมันมันสะดุดตาอู้ แปลกนะน่าจะสนใจฉันจะไปดูวัดนั้นวัดนี้คือจะนั้นอยากให้สายบุญทั่วไปอยากมองเห็นความสำคัญตรงนี้และจะให้พบปะที่วัดที่เรากันดารเนี่ยให้มาร่วมกันสร้างนะโยมเนี่ยเจตนา แปลกๆคืออยากให้โยมสนใจนี่แหละเออมันแปลกแล้วน่าจะสนใจดีเพื่อเผยแพร่วัดของเราให้ชมสังคมเขารู้ว่าเออวัดยังมีอยู่นะที่ต้องการให้ญาติโยมมาช่วยกัน
อ
นี่นะคืรับหลังจากที่ป้ายนี้ออกไปก็ปรากฏว่าหลวงพ่อก็บอกว่าเออกระแสตอบรับดีเหมือนกันนะ
ม ค่ะ
คนอ่านแล้วก็สะดุดแล้วก็ร่วมทำบุญนะครับ
อืม
มีการโอนเงินเข้าบัญชีธนาคารนะฮะของวัดเพื่อที่จะร่วมทำบุญทอดกฐินด้วยอย่างนี้ก็มีอ่ะ
ค่ะ